สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวประจำวัน ที่จะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามอง คำถามที่หลายคนสงสัย เมื่อไหร่ที่ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจะจบลงไปในที่สุด และทำไมเหตุการณ์ปะทะครั้งล่าสุด ถึงส่งผลกระทบอย่างมาก วันนี้เรามีข่าวสำคัญที่จะช่วยตอบคำถามเหล่านี้ คลิปตชด.รบเขมร ที่เปิดเผยเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาครั้งใหญ่ ได้รับการเผยแพร่อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมกับการที่บิ๊กกุ้งหรือแม่ทัพ ได้ขึ้นประจำการที่ภูมะเขือ จุดยุทธศาสตร์สำคัญบนแนวชายแดน เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ปะทะครั้งใหญ่ จากคลิปที่เปิดเผยนี้ เราได้เห็นภาพรวมของการปะทะระหว่างตำรวจตระเวนชายแดน ตชด.และทหารไทย กับกองกำลังกัมพูชาที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 24-28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนรอคอยที่จะได้เห็นความจริง กองกำลังฝ่ายไทยในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทหารหน่วยเดียว แต่เป็นการประสานงานของหลายหน่วย ประกอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดน กองกำลังสุรนารีจากกองทัพภาค 2 และยังมีการสนับสนุนจากทหารเรือ หน่วยซีล และทหารอากาศอีกด้วย การจัดแถวรบในครั้งนี้มีการแบ่งหน่วยงานอย่างชัดเจน มีหน่วยที่ยิงเปิดทาง หน่วยรุกเข้าโจมตี และหน่วยระวังหลัง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการวางแผนการรบที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมาก สิ่งที่น่าสนใจจากรายงานนี้คือ ในการปะทะครั้งก่อน ฝ่ายไทยมีความสูญเสียเพียงเล็กน้อย แต่มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก อาจตายเป็นร้อยถึงหลักพันคน ความแตกต่างนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพทหารไทย และการเตรียมความพร้อมที่ดีกว่า ผลสำคัญคือ ทหารไทยสามารถยึดพื้นที่ที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเขตชายแดน บิ๊กกุ้งขึ้นภูมะเขือ สัญญาณสำคัญ การที่บิ๊กกุ้งหรือแม่ทัพได้ขึ้นประจำการที่ภูมะเขือ ในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะท่านกำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็ม และตอบโต้กัมพูชาแบบทิ้งทวนก่อนเกษียณ ทหารในพื้นที่พร้อมมาก และยืนยันว่าพร้อมยิ่งกว่าเดิมเสียอีกหากต้องรบ นี่คือความมั่นใจที่เกิดจากประสบการณ์การรบครั้งก่อนที่ประสบความสำเร็จ อุปสรรคเดียว รอไฟเขียวจากผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่เป็นข้อติดขัดในการตอบโต้ของทหารไทยตอนนี้ คือการรอไฟเขียวจากผู้ใหญ่เพียงอย่างเดียว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติตามระเบียบ และการรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง เสียงเรียกร้องจากประชาชน คุณกันจอมพลังได้ออกมาโพสต์ และให้สัมภาษณ์เรียกร้องให้ผู้ใหญ่ที่ถือไฟเขียวกดปุ่มอนุญาต โดยระบุว่าควรจัดหนักจัดเต็มให้จบในรุ่นเราเสียที เพราะคนไทยต้องตายไปหลายศพแล้ว การเรียกร้องนี้มีเหตุผลที่น่าสนใจหลายประการ ประการแรกคือต้องการให้บิ๊กกุ้งได้ทิ้งทวนก่อนเกษียณอย่างสมเกียรติ ประการที่ 2 คือหากมีการปะทะกันรอบนี้ ควรทำลายบ่อนคาสิโนซึ่งเป็นบ่อเงินบ่อทองของกัมพูชา เพื่อไม่ให้กลับมาทำร้ายประเทศไทยอีก แผนการที่เสนอมีความชัดเจน 4 ขั้นตอน ขั้นแรก กดปุ่มไฟเขียวให้บิ๊กกุ้งตอบโต้ ขั้นที่ 2 จัดหนักจัดเต็มจบในรุ่นเรา ขั้นที่ 3 ทำลายบ่อนคาสิโนที่เป็นแหล่งเงินทุน และขั้นที่ 4 ป้องกันไม่ให้กลับมาทำร้ายไทยอีก เป้าหมายของแผนนี้คือ การแก้ปัญหาความขัดแย้งชายแดนให้จบสิ้นในรุ่นนี้ ไม่ให้ลากยาวไปอีก มุมมองจากผู้บังคับบัญชาพลตรีณัฐศรีอินทรา รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวย้ำว่าประชาชนไม่ต้องกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้จะเลยวันที่ 30 กันยายนไปแล้วก็ตาม และระบุว่ากองทัพได้เสนอทางเลือก2ทางต่อกัมพูชา ทางเลือกแรกคือ จะยืดเยื้อและเผชิญหน้ารบกันต่อไป ส่วนทางเลือกที่ 2 คือ จะกลับมาเป็นมิตรเพศต่อกัน โดยต้องแสดงความจริงใจ นี่คือการให้โอกาสกัมพูชาในการเลือกเส้นทางที่เหมาะสม ภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคงชายแดน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ปัญหากัมพูชาไทยท้องถิ่น แต่สะท้อนถึงประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ไทยเขมรที่ซับซ้อนและความมั่นคงชายแดนของประเทศ การที่หน่วยบัญชาการตชด.และกองทัพมีความพร้อมในระดับนี้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทหารไทย และอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารที่มีประสิทธิภาพ ข่าวทหารพราน และข่าวกองทัพไทยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ช่วยให้เราเข้าใจแนวป้องกันประเทศ และประวัติความขัดแย้งชายแดนที่มีมายาวนาน คำถามปลายเอิบที่น่าคิด เหตุการณ์นี้ทำให้เราต้องถามตัวเองหลายคำถาม การตัดสินใจในการใช้กำลังทหารควรขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง การรอไฟเขียวจากผู้บริหารระดับสูงสะท้อนถึงอะไร และที่สำคัญการแก้ปัญหาด้วยการจัดหนักจัดเต็ม จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนได้หรือไม่ สรุปสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์สงครามชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้อยู่ในจุดที่สำคัญ คลิปตชด.รบเขมรที่เปิดเผยแล้ว สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นของกองทัพไทย ในการปกป้องอธิปไตย การที่บิ๊กกุ้งขึ้นประจำการที่ภูมะเขือ เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการประทะกันพรมแดนที่อาจจะเกิดขึ้น ท่ามกลางการเรียกร้องไฟเขียวเพื่อดำเนินการก่อนวันที่ 30 กันยายน แผนทำลายบ่อนคาสิโนที่เป็นแหล่งเงินทุนของกัมพูชา แสดงให้เห็นถึงการคิดเชิงกลยุทธ์ที่มุ่งหวังการแก้ปัญหารากเหง้า ข้อคิดท้ายรายการ ผู้ฟังครับ เหตุการณ์นี้เตือนใจเราให้เห็นว่า ความมั่นคงของประเทศไม่ใช่เรื่องที่เราจะมองข้ามได้ การที่ทหารไทยพร้อมเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดิน สมควรได้รับการสนับสนุนและความเข้าใจจากประชาชน แต่ในขณะเดียวกัน การตัดสินใจใช้กำลังทหารต้องมีความรอบคอบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์นี้ต่อไปกับเราได้ เพราะทุกการตัดสินใจในช่วงเวลานี้ อาจส่งผลต่อการเมืองการปกครอง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาว ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการหน้า สวัสดีครับ